ปัญหาน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้น ในบริเวณชุมชนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ได้ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของคนในชุมชน และนิสิตในบริเวณใกล้เคียง รวมถึงผู้สัญจรผ่านไปมาในบริเวณนี้
ในซอยของเรานี่มันก็คือหนึ่งไม่มีท่อระบายน้ำนะ แล้วก็ เรื่องน้ำเน่าเสียนี่ก็ เป็นตัวสำคัญเพราะว่า ทาง พื้นที่ของเรานี่มันเจริญแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอยากให้ทางนายกหรือว่าทางผู้ใหญ่บ้านอ่ะ ช่วย มีงบสนับสนุนอะไรมาวางท่อ ระบายให้เป็นกิจลักษณะ
แต่ปัญหาที่เป็นสาเหตุหลักๆของปัญหาน้ำเน่าเสียที่เกิดขึ้น มาจากหอพัก หรือคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณชุมชน ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่มีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยน้ำทิ้ง จึงเกิดการสะสมกลายเป็นน้ำเน่าเสีย
ร้องเรียนเนาะ เรื่องน้ำเน่าเสียนะ ก็มันเกิดจาก ฝีมือกับ ในในชุมชนของเขาเนี่ยคือว่าทำหอพัก ทางในข้างนอกก็มีในในหมู่บ้านเราก็มีคนพื้นที่นะ ก็วิธีนักศึกษาเข้าไปอยู่ที่นี่การบำบัดมันก็ไม่จะดีนะ ถ้ามันไม่มีบ่อพัก ต้องบ่อพักต้องต้องพักเพื่อมันบำบัดไปก่อน ก่อนมันจะออกมานะ คำนี้ก็ ไอ้ตัวนี้ไงไอ้ เครื่องซักผ้าเนี่ย เครื่องซักผ้านี่พับผ้านุ่ม หรือว่าผ้าหอม มันก็เลยว่าปล่อยทิ้งลงมานะ มันก็แต่ละหอแต่ละหอเนาะ หอนั่นก็ว่าหอนี่หอนี่ก็ว่าหอนั่นนะ
น้ำเน่าเสียส่งกลิ่นเหม็น เป็นปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วน เพราะถ้าหากคนในชุมชนหรือนิสิตสูดดมเข้าสู่ร่างกาย อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อระบบทางเดินหายใจ ปัญหาที่เกิดขึ้นนี้จึงเป็นปัญหาที่สำคัญ ทางหน่วยงานภาครัฐหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือหรือแก้ไขโดยด่วน
ตำบลแม่กานะครับ ในส่วนของชุมชนหน้ามอเนี่ย ปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียนะก็มีในช่วงของ หน้าฝนน่าจะมีนะครับ ก็ในเรื่องของนโยบายของเทศบาลก็บรรจุอยู่ในแผนแล้วตอนนี้นะครับอยู่บรรจุในแผนแล้วก็ ในเรื่องของของงบประมาณของเราก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับก็จะไปทำรางระบายน้ำอีกส่วนหนึ่งก็ขอจาก หน่วยงาน อย่างอย่างเช่นกระทรวงวิทย์อะไรอย่างนี้
ปัญหาน้ำเน่าเสียที่ส่งกลิ่นเหม็นในบริเวณชุมชนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยา ทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศ เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ถ้าหากทางหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องไม่เร่งแก้ไข อาจส่งผลกระทบต่อไปในระยะยาว รำไพคำเต็ม สำนักข่าวต้นข้าวนิวส์ รายงาน